สวยอ่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ กระโปรงนะคะจะเป็นซิปหลัง ซิปข้างได้ไหม ซิปข้างก็ได้นะคะพี่ๆลายมันก็จะอยู่ตรงนี้ 999 บาท ราคาดีขนาดนี้พี่ๆเป็นงานผ้าฝ้ายแท้ทอมือ 100% เป็นสีตะกอทอมือด้วย เป็นสีตะกอทอมือด้วย กระโปรงหมี่สีดำนะคะ ลายสวยมาก เป็นงานทอลายพิเศษค่ะพี่ๆ พี่ๆเห็นลายกระโปรงไหม ผ้าลายนี้น้อยมากสั่งทอมาพิเศษนะคะ เราไม่ได้เอาไปตัดอย่างอื่นเลย เราตัดกระโปรงโดยเฉพาะค่ะ ไซส์กระโปรงนะคะ จะมี 26 28 30 และ 32 ค่ะพี่ๆ ใส่แล้วดูไม่พองนะคะ ตัวนี้เขาจะบล็อกสะโพกเอาไว้ สวยน่ารักมากขอบคุณค่ะ สวยจริงพี่ๆค่ะ สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้เอาไป match กับเสื้อแบบอื่นก็ได้